สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับมินนี่แคสเกมกันอีกแล้วนะคะ เย่วันนี้ เป็น อี พี ที่ สิบสี่ นะ วันนี้มินนี่ก็จะมาทำตู้แห่งความลับกัน <coughs> ตู้แห่งความลับนะคะ ก็อันนี้มินนี่รู้แล้วแต่ตอน อันนี้จะให้เพื่อนส่งของให้เนาะ ก็อันนี้มินนี่มีเพชร หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดูซิว่าจะได้ไหม <coughs> นี่นะคะ
เออ คือว่าเล็กซ์เขา
ก็คือจะเอารองเท้าเนาะ
เขาเออ
ถ้าเราได้รองเท้าเราก็สามารถทำได้เลยนะ
พาไปดูสิ
ก็ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองกดๆย้ำๆไปดูเนาะ ก็คือถ้าสมมุติเราได้ของที่เขาไอ้นี่มาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ทรงผมนะคะแต่ของที่เราเอาไปเนี่ยเอาไปแลกเนี่ย
ลูกมาสารภาพบาปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
จะไม่หายไปนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
บอกพ่อมาได้เลย
อ่ะลด ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ จาก สองพัน เหลือ หกร้อย มาสุ่มกันเลยค่ะ ดูซิว่าจะได้ไหม
ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วนะ
ไม่ได้หรอ ใจร้ายจัง <laughs> ใกล้เคียงเนี่ยเนี่ย อยากได้อะ
ฮัลโหล
อยากได้ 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 ก็น่ารักดีนะคะทรงผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ มินนี่ก็จะพาไปสุ่มอย่างอื่นต่อเนาะ สิบสอง เรดี้น้อย ไม่เอา ก็ ที ไอ พี จากเชอรี่นี่นะคะ นี่เราไปฟังเพลง บี จี เอ็ม กัน <coughs> อันนี้นะคะต้องเป็น วี พี เนาะ อย่างที่เคยบอกกัน เนาะ อันนี้มีเสียงเพลงด้วยนะคะ
เลสเตอร์
เสียงเพลงก็ประมาณนี้นะคะ เราจะมาสุ่มวันนี้กันว่าเราจะได้
หลายวันเมษายน ฉันอยู่ในนั้น
นี่หรือเปล่า
พอแวบออกมา
เอ่อ เท่าไหร่นะแปดหมื่นเพชรปะ
เขาบอกลูกพี่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อ่ะ แปดหมื่นเพชรนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า พอดีว่าตัวรองมินนี่นะคะ ได้ตัวนี้ไป เนาะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยว่าเราจะได้หรือเปล่า เห็นเขาบอกให้เอาอันนี้ ไม่ไม่ใช่ ให้หมุนไว้ก่อน หมุนไปก่อนกว่าจะโดนไอ้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองหมุนไป ว่าจะโดนไหม
นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุเราจะบอกอะไรไม่ได้เรื่องอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าตรงกลางไม่ใช่ ไม่ได้นะคะ
เออคือฉัน
แน่เลย
ฉันจะบอกว่าเราไม่อยากให้เมืองนี้วุ่นวาย
หมุนไปสิบเอ็ดครั้งก็ได้ค่ะ
ฟังนะ ที่แกอยู่เมืองนี้ได้เพราะฉันอนุญาตนะเว้ย
กี่ครั้งแล้วเนี่ย เกินก็ไม่เป็นไรนะคะ
ถ้าฉันจะจับไอ้สารเลวนั่นมาย่างสดก็ไม่มีท มาหยุดฉันได้หรอกรู้ไหม
เฮ้ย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 โอเคค่ะ สุ่มเลยค่ะ ได้อะไร แอะ ใจค่ะ ยี่สิบห้าใจ สุ่มต่อ <gasps> ได้สี่หมื่นเพชรค่ะ ดีใจมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ่ายรูป เอาไม่ต้องหรอกโพสต์ลงไดอารี่
ไม่มีอะไรหรอกนะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง อืมมันก็แง่
หมุนต่ออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวกัน
อย่าไปงัดข้อกับมันนะไอ้ลูกชาย ใช่เราก็แค่ทำตามกฎหมาย
โอ
ฟังฉันให้ดีนะแกมาใหม่อย่าทำแบบนี้
้ แน่
เรื่องทะเลร้ายแบบนี้ไม่มีแม้แต่พวกเรา
เดี๋ยวเราไปสุ่มมันอื่นกันดีกว่าอุ้ยดีใจมาก
ทุกอย่างที่ฉันทำ
ดีใจบ้านแตกเลยนะคะ
เพื่อความสงบสุข
อุ้ยได้สี่หมื่นเพชร
ทำให้ฉันนอนหลับสนิท
โอเคเลยค่ะ จัดไปจัดไป อันนี้ไม่เอา เราจะมาสุ่มแบบหนเดียวเลยอะ
สนิทจริงๆงั้นเหรอ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี สองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะเต็มซะก่อนนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ